ยาวมากๆเลย นี่เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้พี่ดูย้อนหลัง กดเพิ่มเพื่อนให้ด้วยนะไปซื้อหรือยังแล้วเลขลอตเตอรี่ครับเก้าห้าไผซิว่าบ่ออกบ่มันบ่ออก มันสิออกบ่ออกก็แล้วแต่ครับผมให้ไปแล้วนะครับถ้าคิดว่าเก่งก็ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่า ผมมักเออผมก็มาแบ่งปันกันสำหรับรอบนี้รัฐบาลนะซื้อลอตเตอรี่เก้าห้าเก้าห้าไว้ถ้าซื้อแปดเก้าห้าไม่ได้พี่ก็ซื้อเก้าห้าตัวอื่นเอาไว้รุ่น เพราะผมเฮ็ดได้ เออไผว่าโอ้ยมันดังโน่นนี่นั่นมันออกแน่มันออกแน่นอนพี่เก้าห้าแต่มูแต่ไม่รู้มันจะออกตอนไหน อ่ะมาดูตำราวย้อนหลัง ให้ดูอีกรอบนึง นี่ตำราวแต่ตำราวย้อนหลังบอกเลยว่าเลขมันสิบ่ไหลนี่เห็นบ่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่อันนี้อ่ะไล่ตั้งแต่รอบใดดี นี่ครับรอบนี้เห็นบ่สองเจ็ดเจ็ดสี่รอบนี้หลุดแล้วครับอย่างที่ผมบอกถ้าหลุดสิหลุดยกแผงมันหลุดยกแผงแล้วก็สิเป็นเลขโตไม่นี่จากนี่ไหลขึ้นมาหนึ่งไหลมาสองแล้วก็สิหลุดเห็นบ่ครับเป็นเลขโตไม่แล้วก็สิไหลมาหนึ่งไหลมาสองไหลมาสามครับแล้วก็หลุดเห็นบ่หลุดยาวครับแล้วก็หลุดบ่อยหลังๆเนี่ยเพราะว่าเหมือนหู้ทันแล้วก็สิเป็นเลขโตไม่ ขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาสองเห็นบ่มีห้ามีห้ามีห้าแล้วก็ เป็นเลขโตไม่อีกแล้วครับเห็นบ่ครับเป็นเลขโตไม่แล้วอันนี้ที่มันไม่อัปเดตก็จะออกสี่เก้าหนึ่งแปดเพราะฉะนั้นตอนนี้ มันไหลมาสองเทื่อ ไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจรอบที่แล้วมันออกหนึ่งแปดสี่เก้าใช่ไหมวันนี้มันไอ้สี่ตัวเนี้ยพี่ไม่หนึ่งไม่แปดไม่เก้า ไม่สี่เนี่ยมันจะต้องขึ้นมาแน่นอนเพราะว่ามัน มันไหลมาแค่สองรอบเองแต่วันศุกร์นะมันไหลมาสิบรอบ เรามาดูสูตรกัน ก่อนพี่จะดูสูตรนะพี่อย่าลืมเพิ่มเพื่อนให้
พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัล
ใครยังไม่ไปเดี๋ยวให้ให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้อจากวัด
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา
ถ้ำวังผา
ประจำงวดที่หนึ่งร้อยสาม
ซอยเขามาซื้อมาสามพัน
ออกของวันที่สองเดือนตุลาปีสองพันสิบห้า
อ๋ออันนี้ผู้ชายครับเมื่อนี้ต้องเป็นแม่หญิงเออถ้าแม่หญิงหนาเลขเดี๋ยวนี้หนาแปดบ่มาแต่สิมีเก้าเออจื้อไว้เลยเดี๋ยวนี้แปดไม่ค่อยมาถ้าแม่หญิงนะแต่ว่ามื้อนี้ผมว่ามีซี่บ่ซี่ก็หก ซี่ก็หกมาเดี๋ยวผมให้เบิ้งลอตเตอรี่ มาริเอก เขาโทรมาสิไปกินข้าวติ
อืม ก็ไปแล้วหลายคน
ไปกิน ฮะ
เขาหิวกันละก็เลยบอกเขาไปก่อนก่อนเราจะเสร็จ เดี๋ยวเราพี่เยามารับไป
โอเค ไปเจาะเจาะเจาะ <laughs> อ่ะให้เบิ้งลอตเตอรี่ เลขทูบสี่หกหนึ่งพี่ตรงกับในชุดเลยขอความเห็นใจแล้ววันนี้ ขอให้ออก อยากให้ออกสี่หก เพราะว่า มันบ่ออกโดนแล้วครับ อยากให้มาสี่หกแต่ว่าออกสี่เก้าแล้วนะ ผมว่ามันเป็นไปได้ยากพี่ที่จะออกสี่หกอันนี้เราพูดเราพูดจากตามหลักการนะ เพราะมันออกสี่เก้าแล้วสิเป็นเพราะได้ที่ออกสี่หกผมว่าเลย อืม แต่วันนี้ชอบสี่ แต่ถามว่าสี่กับหกชอบตัวไหนวันนี้ชอบหกมากเลยเพราะหกไม่ออกนานแล้ว หกแปดมั้งออกเนี่ย อันนี้อุดหนุนเงินเปิ้ลมาสามพันรอบที่แล้วยังไม่ได้ขึ้นเงินเลยเลยขึ้นอยู่นครพนมเลยนะ <laughs> บ่ได้บ่ได้เลยครับเจ็ดแปดเก้านะเลขคือยอดบุญนะ เออ เคไปครับแยกย้าย พักผ่อนผมก็จะไปอาบน้ำไปหากินข้าว มารุ่นเลข